อุ๊ย ยายสวัสดีครับอืม
ให้ยายยกมือก่อนนะ
โอเค
สาธุสาธุ
เดี๋ยวเก้าอี้มาเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้มานี่
สาธุครับ
อายุเก้าสิบกว่าแล้วนะ
อืม
เพิ่งจะเป็นเด็กใหม่
อืมอีกอีกไม่กี่วัน สิบสอง สิงหาคุณผู้ชมครับวันนี้เราถ่ายรายการกันวันที่ แปด คุณยายจะเกิดใหม่ใช่ไหม
อืม
สิบสองสิงหา
สิบสอง สิงหาอีกสี่วันครับ
เหรอ
ใช่อีกสี่วัน
สวัสดีลุง
อ๋อ
ลุงอยู่ไหมเนี่ย
อ๋อนี่ไงคุณลุงอยู่นี
อ๋อลุงศักดิ์อยู่นะ
่ คุณลุงสวัสดีคร
โอ้โหกินข้าวยังั
บ
กินข้าวยัง
สวัสดีครับ อ๋อ
เออ นึ่งปลา
นึ่งปลาเหรอครับอืมปลานิล เนี่ยคุณผู้ชมครับมันก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบ
อืม เมืองเล็กโอ
คือมันก็จะมีบ่อ้น้ำนะฮะแล้วก็มีสวนแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบถ้าคุณผู้ชมเห็นเห็นอยู่มันจะเป็นเหมือนผ้าใบหรือเป็นแบบว่าแค่
เอากำหมากหน่อย เป็นไงบ้างข้าวปลากินก้าวของอะไร
ไวนิลเนี่ยที่ปิดเอาไว้ก็จะมีแค่บ้านหลังตรงนี้นะที่มีหลังคาที่เป็นแบบว่าสังกะสีอยู่นะครับ
กินข้าวกับอะไรเอ่ย
แต่
กับปลา
ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับก็จะเป็นเหมือนแบบทำสวนแล้วก็มีแบบเลี้ยงไก่
นะวางมานี่แหละนะลุงนะ มี มีปลากระป๋องนะครับแล้วก็มาม่าให้ลุงนะแล้วก็มีน้ำ ข้าวสาร ช่วยเหลือกันไปก่อน ครับลุงพงษ์นะ อืม อ่ะเดี๋ยววางไว้นี่แหละเดี๋ยวให้ลูกมาให้ได้เก็บนะนะลุงพงษ์นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลุงพงษ์
อุ๊ย ยังไม่ไป
นะครับขออนุญาตกลับแล้วนะครับ
เอาละคุณผู้ชมครับกลับมาพบเจอกันเช่นเคยนะครับกับรายการ Police Talk ครับทางช่อง Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเราเจอกันเป็นประจำในทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะฮะในช่วงวันหยุดแบบนี้คุณผู้ชมครับติดตามเรื่องราวดีๆฮะในการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับรวมไปถึงการติดตามรับชมนะฮะผ่านรายการ Variety Talk ด้วยทางแฟนเพจของสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแฟนเพจแท้ขึ้นเป็น Blue Tick นะฮะคุณสามารถเข้าไปติดตามนะฮะแล้วก็กด Subscribe ครับแล้วก็รวมไปถึงสั่นกระดิ่งไว้เลยเพราะเราจะมีการ live streaming นะฮะรายการให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมนะครับเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยทีเดียวแล้วก็แน่นอนนะฮะในการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นในช่วงต้นรายการคุณผู้ชมครับพาไปติดตามเรื่องราวที่ทางรายการ Police Talk ครับได้มีการลงพื้นที่ในสภ.สองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะบางคนอาจจะเคยเห็นเรื่องของการช่วยเหลือโดยสารวัตรนาวินกันมาบ้างแล้วแล้วก็บางคนอาจจะมีการติดตามผ่านทางช่องทางเพจต่างๆเราก็รวมไปถึงทาง YouTube แล้วก็ทาง TikTok มาบ้างนะครับซึ่งแน่นอนในวันนี้ฮะเราจะมาพูดคุยนะครับกับสารวัตรนาวินครับพันตำรวจตรีนาวินกินอากันพิพิชนะฮะสารวัตรป้องกันปราบปรามครับของสภ.สองพี่น้องซึ่ง ท่านเป็นคนที่เรียกว่าเป็นการเริ่มสะพานบุญนะฮะในการเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นการตรวจตราป้องกันปราบปรามต่างๆและแน่นอนนะวันนี้ทีมงานของเราก็ไปลงพื้นที่มาด้วยเช่นเดียวกันนะฮะขออนุญาตครับสวัสดีสารวัตรนาวินอีกสักรอบหนึ่งนะฮะถึงแม้วันนี้เราจะอยู่เจอกันทั้งวันแล้วก็ตามคุณผู้ชมครับแต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปในช่วงต้นรายการเนี่ยที่ให้ไปเจอภาพแล้วก็คลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้เป็นแค่น้ำจิ้มเบื้องต้นเท่านั้นนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่จริงๆกันต่อในสัปดาห์หน้าแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะหลายคนอาจจะมีการติดตามช่องทางเพจต่างๆแล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวต่างๆกันมาบ้างแล้วพอสมควรก่อนอื่นเลยฮะในเพจ
ครับ สวัสดีครับสวัสดี
Facebook ของสารวัตรเองนะฮะก็มีการลงคลิปการช่วยเหลือต่างๆของประชาชนในพื้นที่ด้วยจุดเริ่มต้นมันเป็นมาไงพอเล่าให้ได้ไหมฮะว่าตอนที่ตัวเองจะมาทำเพจหรือว่า TikTok หรืออะไรต่างๆเนี่ยเริ่มต้นมาได้ยังไงครับ
ก็คือหน้าที่ของพี่คือความรับผิดชอบนะครับหัวหน้าชุดชุมชนสัมพันธ์
ครับ
ของโรงพักสองพี่น้องนะครับก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องลงไปช่วยเหลือชุมชนนะครับ
อืม อืม
ก็ ลงไปรับทราบปัญหาต่างๆนะครับก็ไปเจอปัญหามานะครับปัญหามาเราคิดว่าเราต้อง
ครับ
ต้องนำปัญหามาแก้ไขก็เลย ก็เลยจุดประกายความคิดเรื่อง นำอาหารข้าวสารไปช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนนะครับก็เลยตอนนี้ก็เลยคนเริ่มมามีสะพานบุญเข้ามาช่วยเยอะนะครับแล้วก็
อืม ครับ
น่าจะเป็นแนวทางที่ดีต่อๆไปนะครับคงคงจะช่วยเหลือพี่น้องได้มากกว่านี้อีกแน่นอนนะครับ
ครับก็คือแบบว่าผู้ที่อยากจะเข้ามาร่วมทำบุญด้วยนั่นเอง
ก็ผมขอขอบคุณนะครับเฮีย พี่ชาพี่ต้อมนะครับพี่ต้อมแล้วก็เป๊ะนะครับเป๊ะนะครับ ของที่มอบให้กับ ชาวบ้านนะครับพี่น้องเรานะครับ มีน้ำมาม่าแล้วก็มีเสื้อผ้าจำนวนหนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณจริงๆครับจากหัวใจนะครับสิ่งที่ ทำวันนี้ผมก็เป็น สะพานบุญให้พี่นะครับพี่ต้อมนะครับและเป๊ะนะครับ ก็จะเอาไปมอบให้นะครับให้ พี่น้องเราจะได้มีอยู่มีกินนะพี่นะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับผม
ครับครับขอบคุณมากขอบคุณที่ต้อมมาก
ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับ ยินดีครับผมครับพี่ถ้ามีก็เดี๋ยวยินดีก็แจ้งมาได้แล้วผมยินดีที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมให้ครับพี่
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
ยินดีทำบุญร่วมกันครับ
ครับขอบคุณสาธุครับสาธุ
ในห้องในห้อง
ขอบคุณมากเลย ชาวบ้านได้ประโยชน์ ได้ได้ได้ดูคลิปอยู่แล้วได้ดูคลิปได้ครับ เดี๋ยวไปออกแกทุกวันเดี๋ยววันนี้ก็ไปครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
พอเห็นช่องทางที่พี่นาวินลงไปต่างๆนะฮะเขาก็บอกว่าเหมือนอยากจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะบริจาคช่วยเหลือด้วยเหมือนกันแล้วก็มาผ่านช่องทางของเรา
ครับครับ ครับ
จุดเริ่มต้นตั้งแต่ตอนทำครั้งแรกที่ประมาณกี่กี่เดือนกี่ปีแล้วตั้งแต่สร้างโซเชียลมีเดียมา
อ๋อประมาณตั้งต้นปีที่แล้วนะครับต้นปีที่แล้วนะครับ
อื มแต่ถือว่ากระแสมาแบบดีฮะเพราะว่าอย่างทีมงานเราเองเนี่ย น้องต่ายนะฮะทีมโปรดิวเซอร์ของผมเนี่ยก็มีการแบบไปติดตามเพจของพี่นาวินมาเหมือนกัน แล้วก็เข้าไปเรียกว่าไปไปเห็นคลิปวิดีโอในการช่วยเหลือนะฮะพี่น้องประชาชนก็เลยใช้ช่องทางตรงนั้นแหละนะคุณผู้ชมที่ทำให้เราได้มาเจอกันวันนี้จริงๆ แล้วก็อยากจะบอกคุณผู้ชมด้วยว่าบางคนอาจจะเห็นคลิปไปบ้างแล้วบางส่วนเนี่ยจริงๆแล้ววันนี้ที่เราลงพื้นที่จริงๆเนี่ยโอ้โหมันมีแบบมากกว่านั้นอีกเพียบเลยทีเดียวนะฮะซึ่งอุปสรรคที่ตั้งแต่ทำเพจขึ้นมาแล้วก็รวมไปถึงการเข้าไปหาพี่น้องประชาชนเนี่ยเคยมีอุปสรรคในการลงพื้นที่อะไรบ้างไหมครับ
แรกๆนะครับเราจะเจอปัญหาอุปสรรคก็คือ สิ่งของที่เรา
อืมอืม
ที่เราไปช่วยเหลือเนี่ยมันไม่พอ
ครับ
ไม่พอจริงๆเราต้องหนึ่งเรื่องงบประมาณของ
อืม
ของเราด้วยนะครับก็ก็พยายามที่จะจัดหาทุนส่วนตัวนะครับเงินเงิน
ครับ อืม
เราก็คนทำบุญอยู่แล้วนะ
ขีดเส้นใต้ดอกจันว่าทุนส่วนตัวด้วยนะจริงๆมันมาจากใจจริงๆนะเรื่องนี้
ทุนส่วนตัวนะ ใช่ครับมาจากมาจากหัวใจนะครับคืออยากเราอยากจะทำบุญอยู่แล้วนะครับการทำทานนะครับทำทานกับทำบุญต่างกันนะครับ
อืม ครับ
ทำทำทานนี่เราเห็นเลยเราไม่ต้องรอชาติชาติหน้านะครับเราเราก็เหมือนเรา
อืม ยิ่งทำยิ่งได้ใช่ไหมครับ
ยิ่งทำยิ่งได้เราก็เลย ก็ก่อกันมาก่อกันมาก็ตอนนี้ก็ เริ่มมีผู้ที่ใจบุญอย่างเช่น โรงเรียนด้วยนะครับผอ.โรงเรียนนะครับ
ครับ
มีหมอด้วยนะครับมีหมอโรงพยาบาลเนี่ยครับสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยครับก็ข้าวสารส่วนมากจะเป็นข้าวสารนะครับหลักๆคือข้าวสารกับพวก
อืม อืม
น้ำตาลน้ำปลาประมาณนี้เอามาให้ผมก็เอาไปให้ต่อนะครับประมาณนี้นะครับครับ
อืม ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เริ่มต้นมาจากนี่แหละด้วยตัวเองอะนะฮะแล้วก็พอเรียกว่าลงไปในพื้นที่จริงๆแล้วก็พอคนรับทราบก็เหมือนเป็นการมีเครือข่ายเพิ่มเติมเข้ามาในการให้ความช่วยเหลือด้วยนะฮะตั้งแต่ลงพื้นที่ไปด้วยตัวเองเนี่ยพี่นาวินเจอเคสไหนที่รู้สึกว่ามันหนักที่สุดแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเคสนี้มันรอไม่ได้ต้องเข้าไปช่วยเหลือก่อน
ก็ที่ลงไปเห็นไหมครับมันแทบจะหนักทุกเคสนะ
อืมผมว่าทุกเคสจริงๆ
แทบจะหนักทุกเคสนะครับบางบางครั้งเราดูแล้วน้ำตาเราจะไหลนะ
อืม ครับ
น้ำตาเราซึมนะครับเรา บางเอ่อเช่นผมคุยเรื่องลุงนบนะครับผมมา ผมมาถึงที่ที่โรงพักผมรีบกลับไปที่บ้านเลยนะครับไปที่บ้านไปหาเสื้อผ้าของผม
ครับ
ไปหาเสื้อผ้าไปหา
อืม
หาอะไรที่พอที่จะไปช่วยรีบไปใน เอ่อมืดๆเลยกลางคืนเลยผมก็เข้าไปนะถ้าท่านได้ดูได้ดูคลิปลุงนบชายไร้บ้านนะครับไปดูตอนมืดนะครับแล้วก็ผมพาลูกผมไปด้วย
ครับ อืมอืมอืม
พาลูกไปด้วยเพราะว่าอะไร
อืม
เราจะปลูกฝังเขาด้วย
ครับ
เรื่องการให้ให้เขาเห็นว่าพ่อเราช่วยเหลือนะโตขึ้นไปเขาก็จะ
อืม
เป็นในเรื่องนี้ด้วยเขาจะซึมซาบในเรื่องนี้ด้วยครับครับ
เห็นใจเพื่อนมนุษย์นะอื ม
ก็ฝากนะครับทุกคนครับช่วยกันครับ วันนี้มาตรวจ ดูความเรียบร้อยบ้านลุงนบ นะครับปรากฏว่า ไม่เก็บขวดน้ำเลย ทำโทษให้เก็บขวดน้ำแล้วจัดบ้านให้ดีนะครับลุงนพอ่ะ
ครับ ครับ
นะครับทำความสะอาดนะครับบ้านเราจะได้น่าอยู่ นะ ให้ลุงนพทำความต้นกล้วย ทำความสะอาดต้นกล้วยมานี่ใบกล้วยให้มันดีนะครับเราจะได้กล้วยมันจะได้เนี่ย
ตัดกล้วยต้องเอาไว้หูบ้างไม่งั้นงูจะเข้าบ้าน
เลาะ นะเอา เหรอ เอาไว้หูไหนหูกล้วยอยู่ไหน
ฮะ
ไหนตรงไหนหูกล้วยอ่ะ
คนโบราณก็บอกว่างั้นแหละ
เออ เออเราบ้านเราจะได้น่าอยู่กล้วยมันจะได้โต
ไม่เชื่อก็ ถ้าไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อเขาบ้างกันแล้วก็
กล้วยจะได้กินเออแล้วทีนี้เดี๋ยวทีนี้เราก็เก็บลุงนพก็เก็บตรงนี้ให้เรียบร้อย นะครับ
ระวังนะท่านอย่างกล้วยจะเปื้อนเชื้อ
เดี๋ยวผมให้ตังค์ลุงนพไปซื้อยา ร้อยหนึ่ง
ครับ
เก็บไว้ติดตัว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมจะมาช่วงนี้ผมตกเมื่อเช้า
การคนได้ก็ไม่ต้องกลัวเลยผมนอนเมื่อคืนฝนตกเยอะด้วย
เออ เออเห็นไหม
ยังไม่เปียกแม่อะไร
ไม่เปียกนะ
<laughs> ครับ
เออดีดีเนี่ยเห็นไหมบ้านเนี่ย เห็นไหมบ้านเขาจะสะอาดสะอ้าน ฝนไม่ตก ตอนนั้นได้สบายนะลุงนพนะ
ครับ ตกเมื่อคืนตกเยอะโอ้โห
ดีแล้วแหละ ตกเยอะ
ทีแรกผมก็นึกว่าเปียกเหมือนกัน
อืมอืม กวาดเลยกวาดเข้าโคนต้นไม้เลยลุงนพ เออบ้านเราทำความสะอาด ต้องทำความสะอาดกวาดเข้า แล้วอย่าไปเผานะ
ครับ
รอบนั้นโดน
ครับ
ขอลาลุงนพ
ครับ ขอบคุณ
สุขภาพแข็งแรง
ครับผม
กายแข็งแรง
ให้สารวัตรแข็งแรงเหมือนผมมาแหละเออ
เออครับครับไปไปผมขออนุญาต
สารวัตรอดทนให้ผมแข็งแรง
ครับครับขออนุญาตขออนุญาต
สารวัตรต้องแข็งแรงกับผมร้อยเท่าเพราะว่า
เออ
จะได้เป็นผู้กำกับไวๆครับ
เออครับขอบคุณขอบคุณครับผมครับไปลุงนพไปแล้วไป
ครับ
คุณผู้ชมครับซึ่งคลิปของลุงนพชายไร้บ้านเนี่ยนะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทีมงานของเราได้มารู้จักกับสารวัตรนาวินนั่นเองครับเราได้มาคุยกันในวันนี้ซึ่งจริงๆวันนี้ผมไปลงพื้นที่มาสองเคสด้วยกันคุณผู้ชมครับซึ่งตั้งแต่เคสของคุณแม่ดาวเรืองแล้วก็รวมไปถึงลุงพงษ์นะฮะอย่างที่คุยกันไปเมื่อสักครู่นี้บอกว่าเคสไหนดูลำบากที่สุดหรือว่าต้องให้การช่วยเหลือมากที่สุด สารวัตรนาวินถามผมกลับมาว่าก็ลองดูสิครับวันนี้ที่ลงไปจริงคุณผู้ชมครับสองเคสในตอนแรกเราไม่คิดนะฮะว่าในเรื่องของพื้นที่หรือว่าสถานะความเป็นอยู่ของเขาเนี่ย คือจะเรียกว่าคือด้วยถ้าเกิดสมมติว่ามองจากหัวใจของเขาเนี่ยเขาอาจจะสู้แต่ด้วยความที่สภาพแวดล้อมที่เขาเป็นอยู่เนี่ยมันอาจจะมองแล้วคือมันก็ลำบากจริงๆแหละแล้วก็มันมีความรู้สึกว่าเขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆคุณผู้ชมครับและยิ่งพอเวลาเราไปสัมผัสด้วยตัวเองเนี่ยเห็นด้วยตาเนื้อของตัวเองกับเห็นจากคลิปวิดีโอเนี่ยบอกเลยว่ามันต่างกันมากจริงๆอะนะฮะซึ่งอย่างในเคสของอ่าสองตัวอย่างที่คุณผู้ชมได้ชมไปในตอนต้นเนี่ยคือเป็นเคสตัวอย่างที่เราไปลงพื้นที่กันจริงๆอะนะครับและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยแน่นอนนะฮะว่ามันก็จะมีอีกหลายๆเคสที่ทางสารวัตรนาวินนะฮะก็ลงพื้นที่ไปด้วยนอกเหนือจากเคสสองเคสที่วันนี้ที่เราไปลงไปแล้วเนี่ยเคสอื่นๆที่อาจจะมองว่าเอ๊ะ
ครับ
มันมีเหตุการณ์ที่แบบ จำฝังใจไม่ลืมมีเหตุการณ์อื่นๆบ้างอีกไหมฮะ
นะครับก็มีนะครับบางที คนเก็บของเก่านะครับเราไปดูคนเก็บของเก่านะครับ
ครับ
เราให้ให้ข้าวเขา
อืม
เขาดีใจจนแบบว่าน้ำตาไหลนะครับ
ครับ อืม
แล้วตอนนั้นเราก็ต้อง เราก็ปลื้มนะครับเราปลื้มว่าโอเคเราต้อง เราก็เป็นแรงแรงในแรงของเราด้วยแรงผลักดันเนี่ยเราว่าต้องเราต้องต้องต้องรีบไปช่วยครับพวกเขานะนะครับ
ครับ
นี่นี่ครับก็ก็อยากฝากนะครับคนในสังคมนะครับผมผมเน้นตลอดนะครับเรื่องนี้ครับ
ครับ
ให้ไปช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับช่วยกัน
แล้วตัวของสารวัตรนาวินนี้คิดว่าตัวเองจะสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้ไปอีกนานแค่ไหนครับพอเคยเคยคิดบ้างไหมครับว่าแบบว่า
อืม
ก็จะช่วยกันไปดูแลกันไปอย่างนี้เรื่อย
ก็อย่างนี้เรื่อยๆนะครับก็ทำไปนะครับจนนั่นแหละจนกว่าแล้วที่เราจะหมดแรงนะครับ
ๆอืม
นะครับก็ตั้งปณิธานไว้ว่าจะนะครับต้องต้องช่วยนะเป็นหน้าที่ของเราด้วยนะครับเป็นหน้าที่ที่ พลเมือง
ครับ
พลเมืองคนไทยด้วยกันนะช่วยในฐานะ
อืม
มนุษย์เพื่อนมนุษย์นะครับไม่ใช่ว่าเป็นตำรวจแล้วต้องช่วยนะครับเพื่อนในฐานะเพื่อนมนุษย์นะครับเราต้อง หันไปช่วยกันนะครับในสังคมเราจะได้น่าอยู่ครับ ไปขายได้เท่าไหร่เนี่ย
เนี่ย
อ่า
ถ้าเยอะๆก็ประมาณต้อง
สองร้อยสามร้อยก็อยู่ได้ไง แล้วถ้าเอาข้าวให้ไปเนี่ยจะมีที่หุงใช่ไหม
มีครับ ก็เมื่อวานพวกมันเป้าวินตรงนี้ตรงหน้าบ้านยินชุบเมื่อวาน
อ่าข้าวมาข้าวมาเอาข้าวมาให้พี่แขกเขาหน่อย ข้าวเอาถุงมาได้กินนะ ขนม เก็บเก็บลองเก็บไปไหนเก็บ หล่นระวังหล่นนะนะ เอาไปขาย
ไม่ได้ไปขายไปกินครับ
ไม่ใช่ไอ้เนี่ยเก็บ
ไอ้ห้องน้ำไปขายทำบ้านผู้ใหญ่
เออ โอ้เก็บได้เยอะนี่หว่าต้องลงไปนะ โอ้นะนะนะไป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 
ครับแล้วในการลงพื้นที่ในแต่ละครั้งเนี่ยทางทีมงานผมถามมานะฮะว่ามันก็จะมีคนที่เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอาจจะกลัวหรือไม่ชอบตำรวจอะไรเงี้ยมีคนแบบไม่ต้อนรับเราบ้างไหมครับพี่พี่นาวิน
มีแต่น้อยนะครับตอนแรกๆลงไปก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ลงไปก็เหมือน
ตกใจอะไรเงี้ย
เหมือนกับว่า ตกใจตอนนี้ตอนนี้เขารู้หมดแล้วว่าผมลงไป จะช่วยนะ
ไปช่วยเออไม่ได้เข้าไปบอกว่าไป
<laughs> ตอนแรกๆมีตอนแรกคนไม่ชอบก็มีนะครับไม่มีนะครับ
ไปสืบหา อืม
หาว่าเราสร้างภาพไหม
อืมอันนี้คือในโซเชียลมีเดียอืม
ทำเพื่ออะไร ใช่ใช่ใช่ครับผมก็อธิบายนะครับอธิบายว่าการที่ทำเนี่ยมันก็เป็นการสร้างภาพลักษณ์ให้กับองค์กรของผม
ครับ
ตำรวจนะครับมันเป็น อยากให้มองภาพองค์กรตำรวจเนี่ยเป็นภาพลักษณ์ในทางที่ดี อย่าไปมองภาพลักษณ์ตำรวจในเรื่องอย่างอื่นที่เราดูดูกันอยู่นะครับ
ครับ
มันก็ต้องต้องต้องช่วยกันใน
อืม
ฝากน้องๆตำรวจพี่ๆตำรวจด้วยนะครับ ก็ต้องช่วยภาพลักษณ์องค์กรเราให้ดีขึ้นนะครับ
ให้เป็นดังตำรวจน้ำดีที่บางคนบอกว่าเอ๊ะอาจจะหาตำรวจน้ำดีเนี่ยได้ยากแล้วในสังคมนี้
อืม
วันนี้อีกหนึ่งตัวอย่างคุณผู้ชมครับไม่ไกลไม่ไกลนะฮะซึ่งผมพามาแล้วมาพูดคุยให้คุณผู้ชมได้พบได้เจอกันในวันนี้กับสารวัตรนาวินเนี่ยนะฮะอย่างข้อดีข้อเสียเนี่ยเวลาลงไปในพื้นที่ต่างๆอ่ะมันมีมีข้อเสียที่เราเคยไปแล้วมันแบบเรียกว่าไปไปแล้วมันมันเจออุปสรรคที่ทำให้เราเหมือนแบบเอ๊ะอย่างบางเคสเนี่ย รู้สึกว่าให้ไปแล้วเนี่ยเหมือนเขาเรียกร้องอะไรอย่างนี้มีบ้างไหมฮะเหมือนเรียกร้องมากขึ้นกว่าเดิมอีกหรือเหมือนเขาเรียกว่ายังไงนะมองภาพเราผิดไปอะไรเงี้ยในการช่วยเหลือมีบ้างไหมครับ
ไอ้เรียกร้องไม่มีนะครับ เรียกร้องไม่มีนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องการมองภาพลักษณ์ เราผิดไปก็มีบ้างนะครับ ก็มีบ้าง แต่ ผลลัพธ์ออกมานะครับ ก็ดูก็เห็นอยู่นะครับ ผลดีจะเยอะกว่านะครับ
อ่า
หนึ่งละ เขามองเราเป็นเป็นญาติคนหนึ่ง เป็นมิตรนะครับ มีอะไรเขาก็จะบอกเรา
ครับ
มีสิ่งที่ไม่ดีในสังคม เขาก็จะบอกนะครับ
อืม
ก็มันก็จะเป็นการ เชื่อมรอยต่อระหว่างตำรวจกับ
พี่น้องประชาชนอืม
กับประชาชนนะครับมันก็ได้ผลดี ส่วนมากจะเป็นดีข้อดีให้กับเรามากกว่าครับ
ครับ ครับแล้วในระยะในการเข้าไปลงพื้นที่อย่างเงี้ยฮะเรามีการขีดเส้นไว้ไหมฮะหรือว่ามีการกำหนดระยะเวลาไหมครับว่าแต่ละเคสเนี่ยต้องลงไปในพื้นที่ตรงนี้บ้านนี้บ้านนี้เท่าไหร่อย่างไรอะไรเงี้ยครับ
คำนวณจากวันที่เราไปช่วยนะครับก็ดูคำนวณว่าข้าวถุงหนึ่งนี้กินได้กี่วัน
ครับ อ
คนในครอืบครัวได้มีกี่กี่คน
ม ครับ
ก็จะบางครอบครัวก็จะใช้ประมาณ เดือนหนึ่งสามถุง
อืม
บางครอบครัวก็อยู่น้อยก็คนเดียวอาจจะเดือนละถุง ก็ประมาณเดือนหนึ่งเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งผม
อืม
ผมก็จะเอาไป ให้เขา ถ้าถ้าไม่มีเวลาไปก็จะฝากน้องสายตรวจเอาไปให้เลย
อื
ครับ
ม
จุดมุ่งหมายของตำรวจ คือการช่วยเหลือประชาชน จุดมุ่งหมายของเราคือการเสียสละ ยังมีพี่น้องประชาชนเดือดร้อนอยู่อีกมากมาย เป็นหน้าที่ของพวกเรา ที่จะคอยช่วยเหลือดูแล ตำรวจมีหลากหลายหน้าที่ ความรับผิดชอบต่อสังคม ดังนั้น หัวใจของตำรวจ คือการเสียสละ วันนี้ผมกับน้องๆสายตรวจ ได้ออกตรวจป้องกันเหตุตลาดบางลี่ พบลุงอิ่ม ซึ่งมีอาชีพเป่าขลุ่ย ลุงอิ่มเป่าขลุ่ยเพราะมากครับ สอบถามลุงอิ่มทานข้าวหรือยัง ลุงอิ่มบอกว่า ข้าวสารหมดแล้ว ผมก็เลย เอาข้าวสารกับน้ำมันให้ลุงอิ่ม ลุงอิ่มขอบคุณ ข้าวสารคงทานได้หลายวัน สอบถามสารทุกข์สุขดิบ ให้กำลังใจลุงอิ่ม ต่อสู้ชีวิตต่อไป ครับ คนเราก็ แค่นี้ช่วยเหลือกันไปครับ
ตั้งแต่มีการให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่เป็นผู้ยากไร้มาตลอดต่อเนื่องนะฮะอย่าง ในตัวของผู้ใต้บังคับบัญชารวมไปถึงผู้บังคับบัญชานี่พูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ดีครับดีผลตอบรับดีผมผมพยายามสร้าง จิตสำนึกให้กับน้องสายตรวจด้วยผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยว่า
ลูก ครับอืม
เรา ป้องกันเหตุแล้วเรารักษาความสงบเรียบร้อยให้กับสังคมแล้ว
ครับ
หน้าที่เราอย่างหนึ่งก็คือการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม
อาชีพตำรวจเนี่ย ทุกคนต้องแรกๆเข้ามาต้องจิตสำนึกเลยต้องมีการเสียสละนะครับ
ครับ
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ
อืมบางคนอาจจะมองว่าตำรวจเนี่ยต้องอะไรนะดักจับอยู่ที่มุมตึก <laughs> หรือไม่ก็บอกว่าต้องบังคับใช้กฎหมายเพียงอย่างเดียวเท่านั้นหรือไม่อย่างไรนะฮะแต่จริงๆแล้วเรื่องของกฎหมายที่เรามีการบังคับใช้นะฮะมันก็ต้องควบคู่กับการที่เข้าถึงพี่น้องประชาชน
ใช่ครับ
แล้วก็นี่แหละคุณผู้ชมครับภาพตัวอย่างนะฮะของการเข้าไปช่วยเหลือประชาชนจริงๆและอย่างผู้บัญชาการนี่คือ มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับตั้งแต่พี่นาวินเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ก็ดีครับดีก็ได้รับความชมเชยจากผู้บังคับบัญชาครับ
ครับอืมแล้วก็มีการให้การสนับสนุนเลยนะฮะ
ได้ได้ใช่ครับใช่ครับ
ก็ฝากพี่น้องประชาชนแล้วก็รวมไปถึงทุกๆท่านด้วยแล้วกันนะครับร่วมกันเป็นสะพานบุญนะฮะแล้วก็รวมไปถึงถ้าเกิดอยากจะติดตามช่องทางเนี่ยฝากช่องทางของพี่นาวินด้วยได้ที่ช่องทางตรงไหนบ้างครับ
ก็ ทาง Facebook ก็ไอ้ นาวินครับนาวิน
ครับ สารวัตรนาวิน
สวัสดิ์นาวินนะครับแล้วก็
ครับ
TikTok ก็พี่วินสวัสดิ์นาวินเหมือนกันกับช่อง
ครับ
YouTube ก็พี่วินสวัสดิ์นาวินครับ
ใช่คุณผู้ชมครับซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นคอนเทนต์ไว้คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะแล้วก็สามารถเข้าไปติดตามแล้วก็รวมไปถึงร่วมกันเป็นสะพานบุญผ่านผ่านทางของพี่นาวินได้เลยนะฮะ
ทำอะไรอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับทำอะไรอ่ะ ตัดต้นไม้ให้มัน ให้มันโล่งใช่ไหมครับอ่าพอดีพี่มาเยี่ยมนะ แม่นอนที่ไหน แม่นอนที่ไหนแม่แม่นอนที่ ลำบากไงก็ลำบากอ๋อนี่แม่ใช่ไหมลูกแม่ เอาข้าว ข้าว ข้าววางให้ แล้วก็น้ำมัน ตอนนี้ได้เผาถ่านป่ะได้เผาป่ะ
เอามังเอามังตรงนั้นมันติดมังไม่ติดมัง ตรงนั้นเขา
ยังจะไปรักได้บัวน้อยไม่เอาห้ามห้าม คอนี่ไป ไม่มีจริงเขาขอ
ท้ายที่สุดครับให้พี่นาวินสารวัตรนาวินครับฝากถึงพี่น้องประชาชนนะฮะในสังคมในเรื่องของการช่วยเหลือกันและกันนะครับ
ครับก็ ครั้งแรกครับก็ฝากพี่น้องประชาชนให้มองตำรวจอ่าอย่างเป็นมิตรนะครับ พวกเราเข้าไปพวกเราเป็นเหมือนให้ให้เหมือนญาติพี่น้องนะครับ
ครับ
อย่าไปมองพวกเราว่า จะไปจับผิดพวกเรานะครับก็
ให้มองคือง่ายๆคือให้มองดีเอาไว้ก่อนเออให้มองดีไว้ก่อนอืม
ให้ให้มองดีนะครับให้มองดีแล้วก็ฝากคนในสังคมนะครับ ถ้าสังคมไหนมีจิตอาสาในการช่วยเหลือกันนะครับ
ครับ
สังคมนั้นผมมองว่าเป็นสังคมที่น่าอยู่มากๆนะครับงั้นเราก็ต้องช่วยกันนะครับคนที่ มีโอกาสดีกว่าในสังคมก็ก็หันลงไปมองข้างล่างบ้างนะครับไปช่วยเหลือบ้างไม่มากก็น้อยนะครับมันก็จะเป็นการ เกื้อกูลกันคนในสังคมครับ ครับ ตอนนี้เป่าได้ไหมวันนี้
วันนี้ไม่ค่อยสบายไปเป่าสองสามเพลงได้มาสี่สิบบาท
เลย
ไปนอนดีกว่าปวดลำท่ามา
ปกติเป่าเพลงอะไร
ส่วนมากจะเป่าไอ้หนุ่มตุ้งกระโจมทองมั่งปันเลี่ยมมั่งอะไร
ครับผมซึ่งแน่นอนคุณผู้ชมครับเดี๋ยวทั้งช่วงท้ายรายการนะฮะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามนะครับเรื่องราวในการลงพื้นที่ทั้งหมดในวันนี้เนี่ยของรายการ Police Talk นะครับเป็นตัวอย่างน้ำจิ้มเบื้องต้นนะฮะแล้วเดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะครับในการเข้าไปพูดคุยนะฮะกับสองเคสตัวอย่างนั้นจะเป็นอย่างไรฝากติดตามกันต่อนะครับในรายการ Police Talk ทางช่อง Police ที วี ครับสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งคุณสามารถติดตามได้เลยตอนนี้ผ่านทางแฟนเพจนะฮะของสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็ YouTube Channel เช่นเดียวกันนะครับค้นหาคำว่า Police Talk นะฮะและคุณสามารถเข้าไป หาหัวข้อต่างๆนะฮะที่คุณอยากจะฟังแล้วก็รวมไปถึงการพูดคุยต่างๆนะครับและแน่นอนฝากช่องทางต่างๆของสารวัตรนาวินไว้ด้วยและอีกหนึ่งรายการนะฮะนั่นคือรายการตำรวจอินดี้ที่จะมีการ on air ใครที่อยากจะติดตามเรื่องราวชีวิตนะฮะในการมาเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เป็นตำรวจนะฮะจุดเริ่มต้นของการเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์และก็เป้าหมายในการใช้ชีวิตของสารวัตรนาวินจะเป็นอย่างไรก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับในรายการตำรวจอินดี้เร็วๆนี้แน่นอนนะฮะซึ่งวันนี้โอ้โหเราเดินทางค่อนข้างมาไกลเหมือนกันนะฮะมาที่สุพรรณบุรี ที่สภสองพี่น้องกันเลยทีเดียวนะฮะก็ฝากคุณผู้ชมนะครับติดตามรายการแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเวลาหมดลงแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพันตำรวจตรีนาวินกันพิพิธด้วยสารวัตรป้องกันปราบปรามนะฮะของสภสองพี่น้องนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้ลาไปแล้วครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ลาคุณผู้ชมด้วยนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แต่ว่าประจำวันอย่างลุงพงษ์นี้ก็คือก็จะนอนติดเตียงอย่างนี้ทั้งวัน
ลุกไม่ได้แล้วครับ
อืมลุง
ลุกไม่ได้แล้ว
หงายท้อง
พงษ์
อืมลุกไม่ได้แล้วนอนอยู่เนี้ยอย่าง
ก็เอาไม้เท้าไม้เท้าลองลองลองเท้าดู
ฝน ฝนตกลงมานะครับฝนตกก็เดี๋ยวนี้หน้าฝนด้วยก็สาดเข้ามา
นี่ ไม้เท้าก็มีไม่ขาดครับ
อืม
พอพอพอเอาไม้เท้ามาลองค้ำแล้วยังไงฮะก็ยืนไม่ได้หงาย
อืม
ไม่ได้หงายหงายท้อง
ท้อง อืม
นี่ไม้เท้านี่ผมมีสองอันนะ
ตรงนี้ซึ่งก็เป็นอยู่ในพื้นที่ของการรับผิดชอบโดยสภสองพี่น้อง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งสิ่งแรกตอนนี้คือตอนนี้บอกตรงๆคุณผู้ชมครับยังไม่มีอนามัยยังไม่มีกรมอื่นหรือยังไม่มีหน่วยงานอื่นนอกเหนือจากตำรวจที่เข้ามา
ยังเลย <laughs>
เออมี
อืม
พี่นาวินคน
อืม
เดียวด้วยนะใช่ไหมฮะโอ
อืม อืม้
ซึ่งเข้ามาอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมโอ้โหนี้เราแบบ Police Talk กันแบบเราลงพื้นที่กันที่ปกติแล้วเราค่อนข้างจะแบบพูดคุยกันแบบเรื่องของเขตหน้าที่งานรับผิดชอบแต่พอเราลงพื้นที่จริงๆเนี่ยคุณผู้ชมครับมันมีคนที่แบบ เดือดร้อนอย่างลุงพงษ์หรืออย่างแม่ดาวเรืองนี่คือเยอะมาก
เยอะครับเยอะครับ
เหมือนกัน
ก็ลุงลุงพงเนี่ยนะครับแต่ก่อนเนี่ยลุงพงไป
ครับ
แกไปนั่งไปนั่งอยู่ที่ตลาดนัดทุกในในเขตเนี่ยนะครับอยู่ในเขตเนี่ยลุง
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นั่งไม่ได้แล้วเขาเขาไม่ให้นั่ง
พงนั่งอยู่ ครับ ผม
อืม
ผมเจอลุงพง
จับ
แกจะไปแบบ
เอามันไปขอ
ไปขอขอขอตังค์
ขอตังค์ครับ
อืม
ชาวบ้านเนี่ยแหละครับก็คือนั่งคือขาดโอกาสเดือดร้อนลุงก็ ไปนั่งนะครับเราก็ช่วยเหลือ มาพักหลังเนี่ยลุงพงหายไปนะครับลุงพงหายไป
ก็นี่รถชนผมอยู่อยู่เดือนฟ้ากับสองเดือน
อืมครับ ลุงไม่ได้นั่งลุงไม่ได้นั่งแล้วทีนี้ผมก็ ผมก็มาสอบถามว่าบ้านลุงพงอยู่ที่ไหน
ครับ
ซอยนี้หลังตะโนดเข้าไป
ผมก็ตามเข้ามาอ่า นะครับก็คือจุดประสงค์ที่พี่ลงลงในโซเชียลนะ
ลูกมาหลานมาวันนี้
ครับ
ก็คือจริงๆ
ฉันนั้นดีใจนะแม่
พี่พี่อยากให้หน่วยงานอื่นเนี่ย
อยากจะอายุเนี่ยอ
อืม
เข้ามาดูแลเหมือนคนในสังคมเนี่ย
ยากจะ ดึงขึ้นอีก
ครับ
มันนอกเหนือบ่าแรงของพี่อย่างเช่นจะต้อง
ให้มันให้มันน้อยๆกว่านี้หน่อย
สร้างบ้านให้คุณยายอย่างเงี้ยมาดูแลปรับปรุงบ้านให้คุณยายให้ให้อยู่เพราะหลังคาก็รั่วเงี้ย
อืม ใช่ ครับ
ไม่มีที่อยู่หรอกนี่
ที่ลงไปก็ ก็
อืม
รั่วหมด
เพื่ออยากให้ยาย
ร่วงหมด
ให้ให้ดูดูคุณยายลำบากคนในสังคมเราลำบากนะครับ
อืม
ก็อยาก
มาฟังเพลงคุณยาย ที่จะร้องเพลงใหม่ให้ฟัง
อืม ครับอ๋อแสดงว่าถ้ามาใหม่ตอนยายเกิดใหม่ก็จะมีเพลงใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกเพลงหนึ่ง
ใช่
ใช่นอกจากเพลงเมื่อกี้ที่ร้องใช่ไหมแต่เก็บไว้ก่อนไว้หลังแบบว่าหลังวันเกิด
ใช่
แล้วค่อยร้องไว้หลังเกิดใหม่ แล้วครั้งแรกที่พี่นาวินมาก็คือคุณยายก็จะจำจำได้เลยตั้งแต่ครั้งแรก
จำได้คุณยาย
จำได้
คุณยายจำได้
อืม
ลูกชายคนโต
จำแม่น ได้ยินเสียงได้ยินเสียงแค่นั้นแหละ
ได้คนโต เจ๋งอืมเดินเข้ามาสวัสดีครับคุณยายคุณยายรู้เลย
คุณยายรู้เลยบางทีคุณยายนอนอยู่
นี่ลูกชายคนโตของยาย
เราก็เรียกชื่อเลยว่า
ครับ อืม
นาวินมา
อ่า
นาวิน นาวินแม่ชื่อว่าแม่ดาวเรือง
ไม่ละครับ
ออมสิน